พี่ครับ ผมจัดทรงมาแล้วเนี่ย มันขับไม่ได้เลยเนี่ย ตับแทบแตกเลย แก้ยังไงได้บ้างครับพี่ เพราะว่าผมอยากได้ทรงนี้เหลือเกิน แล้วผมอยากให้มันขับดีด้วยเนี่ยทำได้ไหมครับ ได้สิครับผมก็จัดให้นะฮะแล้วก็มาวัดข้อสีกันก่อนเลยนะฮะจาก เริ่มต้นนะครับแล้วก็ทำการวัดเรียบร้อยนะครับ เมื่อวัดเรียบร้อยแล้วก็ทำการ mark แล้วก็ตัดนะครับแล้วก็ทำการเจียเข้าไปนะฮะเจียเก็บหน้าเก็บหลังเก็บซ้ายเก็บขวานะฮะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยดามนอกดามในได้นะฮะมันจะมีทั้งดามนอกและดามในนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเชื่อมเข้าไปนะเชื่อมติ๊กนะครับข้างนอกนะครับเราจะเชื่อมติ๊กรอบตัวนะครับ ด้านล่างจะเชื่อมเป็น MIG นะฮะด้านในจะเชื่อมเป็น MMA นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเก็บให้เรียบร้อยนะฮะนี่เก็บจะประมาณนี้นะฮะ เราก็ทำการเชื่อมติ๊กนะฮะเชื่อมติ๊กใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าทีมงานเราค่อนข้างที่จะ ลำนิดหน่อยนะฮะแล้วก็แต่ก็รู้เรื่องทุกคันแน่นอนนะฮะจนจีแน่นอนนะฮะจากนั้นเราก็มาทำการแปลงดุมนะครับ แปลงดุมคันนี้ก็ใช้เป็นแปลงดุมเป็นดุมบ่าปกตินะครับ แล้วก็ทำการทำสีให้เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นเราก็ทำการ เจาะหุ่นแอบนะฮะเจาะเพื่อที่จะให้การใช้งานเนี่ยมันจะไม่ถูพวกลูกระนาดหรือว่าไปติดเนินต่างๆ นั่นเองนะฮะ เมื่อเจาะเสร็จแล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันจะสูงจากพื้นนั่นเองนะครับ ไม่งั้นถูทุกคันแน่นอนนะฮะคันนี้จะใช้ยางเป็น 275 40 18 นะครับ นี่นะฮะยางจะค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่ารถเป็นตัวสูงด้วย ผมก็เลยยัดยางใหญ่เข้าไปเลยนะฮะจากนั้นเราก็ทำการเก็บซุ้มให้นะฮะเพื่อที่จะให้ล้อเนี่ยมันมุดเข้าไปในซุ้มให้ได้นะฮะแต่คันนี้มุดได้เลยนะครับ ใครที่ ได้รถแบบนี้แล้วก็มีซุ้มแบบนี้นะฮะเราจัดการให้ได้นะฮะมุดได้เหมือนกันนะฮะถ้าสนใจนะครับ 0817899375 นะครับ เข้ามาได้ Pccshop ยินดีให้บริการทุกท่านเสมอ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ตามไม่ทันเลยกู